สวัสดีค่ะ พบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมุกจะชวนเด็กๆวาดภาพต่อเติมตามเส้นปะค่ะ นี่เลยตามภาพนี้ในใบงานเด็กๆ จะมีภาพนี้นะคะ เด็กๆไปหยิบมาเลยค่ะ อ่าหยิบมาแล้วเรามาพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มไปวาดพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆไปหยิบสีเทียนสีดำของเด็กๆออกมาเลยนะคะ พอหยิบมาแล้วเด็กๆสังเกตจะมีลูกศรตรงดินสอ เด็กๆก็ลากเส้น ตามเส้นปะ ในรูปภาพที่คุณครู ให้ไปนะคะ ลากไปเลยค่ะ แล้วนะคะ เด็กๆสังเกตสิ มันเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่า รูปสิงโตนั่นเอง แต่สิงโตเรามีส่วนหัวแล้วใช่ไหมคะ เรามาเริ่มวาดส่วนตัวให้เขากันเลยดีกว่า อ่า คุณครูก็ลากลงมานะคะ แล้วคุณครูก็ ต่อตัว อ่า ได้ตัวเสร็จแล้ว คุณครูมุกต่อหางให้เขาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วาดทุ่งหญ้า มีพระอาทิตย์ ค่ะ พอเราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ มาเริ่มระบายสีกันเลย สิงโตของครูมุกเป็นสีส้มค่ะ คุณครูมุกก็ระบายไปเลยนะคะ ตามรูป เด็กๆพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ อยู่ในเส้นสีดำที่เราลากเส้นไว้นะคะ ระบายไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ภาพต่อเติมของครูมุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าครูมุกอะวาดต่อเติมอะไรไปบ้าง หลังจากที่เราวาดต่อเติมสิงโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมุกก็เติมทุ่งหญ้าค่ะ แล้วคุณครูมุกก็เติมอะไรเอ่ย พระอาทิตย์นั่นเอง แล้วสิ่งสุดท้ายที่ครูมุกต่อเติมคือ ก้อนเมฆถูกต้องเลยค่ะ พอครูมุกวาดภาพต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูมุกก็มาเล่าเรื่อง เล่าเรื่องของครูมุกนะคะ คือสิงโตออกไปเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าค่ะ เด็กๆสามารถเล่าเรื่องจากภาพที่เด็กๆต่อเติมให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แล้วเขียน ลงในเส้นที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้ว อย่าลืมสิ่งที่สำคัญอะไรเอ่ย ลงวันที่ที่เด็กๆทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ